สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะในคลิปนี้ผมทำคลิปวันที่หนึ่งสิงหาปีหกเจ็ดครับ ซึ่งช่วงนี้ฝนตกครับ ตกติดต่อกันหลายวันแล้วครับ เพื่อนๆเจอฝนไหมเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปว่า ราใบจุดในช่วงฤดูฝนโดยที่เราไม่ใช้พลาสติกคลุมแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง ปีที่แล้วกับปีนี้นี่แหละครับ ที่ผมตัดสินใจไม่ใช้พลาสติกคลุม แต่ถ้าถามผมว่าควรควรใช้กับไม่ควรใช้ ถ้าเพื่อนๆใช้ได้ใส่ไปเลยครับ มันจะทำให้เราปลูกง่ายกว่า ง่ายกว่าที่ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมแบบนี้ แต่ที่ผมนำเสนอไม่ใช่ผมบอกว่าต้องทำแบบนี้นะ แต่นี่คือแนวทางครับว่าทำแบบนี้แล้วมันจะไม่เกิด ราใบจุด หรือถ้าเกิดราใบจุดเนี่ย โอกาสที่จะเกิดน้อยมาก เพราะว่าเวลาผมทำเนี่ย ผมจะไม่ใช้สารเคมี แต่ผมจะใช้พวกชีวภาพ พวกน้ำหมักอะไรต่างๆในการช่วย แต่วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง การใช้ เอ้ย วิธี ป้องกันราใบจุดอย่างง่ายและได้ผล อ่ะ ขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่ะ เพื่อนๆก็คิดว่าผมใช้น้ำอะไรปลูกเนาะ สำหรับบางคนที่ไม่เคยดู ผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกครับ เป็นน้ำห้วยด้านข้างครับ เพราะว่าน้ำคลองของผมปีนี้แล้ง มันก็เลยใช้น้ำห้วยด้วย น้ำคลองด้วย แต่ผมไม่ได้วัดค่าน้ำครับ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวแล้วก็เก็บผักขายเลย วันนี้ผมมาเติมน้ำ ทีนี้จะมาแชร์รายละเอียดครับว่า ราใบจุดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง แล้วเราควรจะทำยังไงเพื่อให้มันหลีกหนีจากไอ้ราใบจุดที่เราเกลียดหรือหวาดกลัวมันเหลือเกินเนี่ย เพื่อนๆหลายคนที่ผ่านมาเนี่ยจะเจอ อ่าเพลี้ยไฟนะครับ ที่เราคิดว่ามันรุนแรงแล้ว แต่ราใบจุดนี่ก็ใช่ว่าไม่รุนแรงนะครับ ผม ผมว่ามันน่าจะรุนแรงยิ่งกว่านะครับ ผมเกลียดที่สุดเลยราใบจุด อ่ะมาดูครับ อย่างแรกเลยเขาเกิดขึ้นเพราะว่าน้ำฝน อ้าว ถ้าน้ำฝนแล้วผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมแบบเนี้ย มันก็โดนฝนนั่นสิ ใช่ครับ โดนฝนแน่นอน ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีต้นไม้ข้างๆเนี่ย แล้วฝนตกลงมาโดนใบต้นไม้อื่น แล้วเขาหยดใส่ผักเนี่ย อันนี้มีโอกาสทำให้เป็นราใบจุดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม อย่างที่สองก็คือเนี่ยไอ้รกรุงรังเนี่ยพวกหญ้าพวกอะไร แต่ผมเชื่อครับเพื่อนๆหลายคนที่ดูคลิปผมไม่มีใครมีสวนรกขนาดผมแน่นอนเนี่ย แต่อันนี้คือผมเติมน้ำเสร็จ ผมก็จะตัดหญ้า ผมยังไม่ตัดหญ้า ผมทำคลิปก่อนเพราะผมว่าง ก็จะมาบอกว่าตัดหญ้าทำความสะอาดให้ได้ แล้วก็ทำให้พื้นที่มันโล่งโปร่ง แต่เคล็ดลับมันไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำอยู่ เวลาผมปลูกผมจะเติมน้ำเต็มแบบนี้ฮะ เคล็ดลับมันอยู่ตรงที่ว่า เวลาเราล้างฝาลังเนี่ย หรือถ้วยปลูกเสร็จแล้วเนี่ย ใช้น้ำแฟบครับ น้ำผงซักฟอกเนี่ยฮะ เราเรียกฟันแฟบเนี่ยแหละง่ายๆเลย ผมรู้ว่าเพื่อนๆก็เข้าใจตรงกันนะครับ น้ำแฟบนั่นแหละ มาพ่นหรือล้างด้วยน้ำแฟบ เชื้อราที่มีอยู่ที่มันเคยเป็นเนี่ย มันก็จะหาย แต่ ทีนี้ วิธีที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการป้องกัน ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมอธิบายให้ดู การป้องกันของผม ผมจะใช้ไตรโคเดอร์มา ผมจะซื้อจาก Lazada ครับ ผมใช้น่าจะเป็นของมหาลัยแม่โจ้ครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะครับ แต่ผมแนะนำว่าผมใช้ตัวนั้น ฉีดปกติถ้าฝนไม่ตกก็สาไอ้เจ็ดวันครั้งห้าวันครั้งก็ได้ เอาที่เราสะดวกแหละ แต่ถ้าฝนตกก็ฉีดถี่หน่อยครับสามวันครั้งห้าวันครั้งได้ครับ ฉีดบ่อยได้ เพราะว่าเขาไม่ใช่สารเคมี ฉีดบ่อยได้ครับ แค่นั้นนะครับ จะช่วยได้ในเรื่องราใบจุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อนๆก็ต้องทำความสะอาดฝาลังทุกครั้ง แล้วก็ถ้วยทุกครั้งด้วยน้ำผงซักฟอก เพราะมันถูกกว่าอย่างอื่น เราสามารถใช้อย่างอื่นได้ไหมได้ครับ เหมือนยุคโควิดนั่นแหละครับ มันมีตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ล้างได้อะไรอย่างนั้น คือมันก็แพงเนาะ แต่ถ้าน้ำแฟบนี่มันจะถูก แต่ถามว่ามันได้ผลไหม เมื่อก่อนผมทำต้นอ่อนทานตะวันด้วย ต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยจะเชื้อราเยอะมาก วิธีจัดการก็คือเวลาผมตัดเสร็จ เปลี่ยนดินเสร็จ ผมจะเอาพวกอุปกรณ์เนี่ยไปล้างกับน้ำแฟบ ซึ่งมันได้ผล ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมก็เลยนำความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาปรับใช้ในผักสลัด แค่นั้นแหละครับ ถ้าปัญหาราใบจุดเราเป็นแล้ว เราล้างมันก็จะหาย แต่ทีนี้ถ้าเกิดต้นผักเราอยู่ไซส์นู้น แล้วทีนี้เป็นราใบจุด วิธีการก็คือต้องใช้เคมีครับ ต้องใช้เลย เพราะผม ผมยังไม่เจอ ยังไม่เจอชีวภาพตัวไหนที่เอาอยู่สำหรับผมนะ แต่หลายๆคนบอกว่าน้ำหมักหน่อกล้วยมันเอาอยู่ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลอง ถ้าผมยังไม่ได้ลอง ผมก็ไม่ได้ฟันธงหรอกครับว่ามันเอาอยู่จริง คือมันแค่ได้ยินเขาว่า เขาว่า ถ้าเขา ถ้าผมได้ยินเขาว่า ผมจะไม่ฟันธงว่ามันใช่ เพราะผมไม่ได้ทดลองเอง แต่ถ้าเป็นแล้วใช้เคมีเลยครับ มันถึงจะเอาอยู่ ใช้เคมีเสร็จ พอเขาไม่ลาม จากนั้นน่ะ เราค่อยใช้พวกชีวภาพป้องกันเอาไว้ แค่นั้นแหละครับ ถ้าเป็นแล้วมันลำบาก มันลามเร็ว ยิ่งเด็ดยิ่งลามครับ พักโรงเหรอพี่ <laughs> ผมปลูกมาหลายปีคิดแหละครับว่าผมไม่เคยพัก พักครับ กี่เดือนล่ะ ก็พักจนกว่ามันจะหมดฝนนั่นแหละมันถึงจะหาย ดังนั้นการพักโรงไม่ใช่คำตอบครับ มันเป็นอีก มันเป็นซ้ำ ผมกล้าพูดเลย เพราะผมเคยพักโรงถึง สามสี่ เดือนก็มี ตอนยุคที่ผมปลูกแรกๆ ดังนั้นถ้ามันเป็นแล้วพักโรงเอาไม่อยู่ ผมก็เลยใช้วิธีป้องกันเลยครับ ป้องกันในการฉีดไตรโคเดอร์มา แล้วก็ถ้าจะปลูกเนี่ย เดี๋ยวต้นกล้วยผมก็เคลียร์ใบออกหมดเลย แล้วก็ตัดหญ้า มันก็จะโตพร้อมผัก ทีนี้ก็ปัญหาราใบจุดจะลดน้อยลง แต่ถ้าเพื่อนๆใช้พลาสติกคลุมด้านบนได้ จัดเลยครับ มันจะง่ายต่อการปลูก แล้วก็ปัญหาราใบจุดเนี่ย มันจะมาเยือนเราน้อยมาก น้อยมากๆ ถ้ามันมีมันก็ไม่เยอะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเนี่ย มีแค่สแลนเหมือนผมเนี่ย ยากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ยากจริงๆตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สรุปให้ฟัง ราใบจุด ป้องกันได้โดยการทำให้พื้นที่โล่งโปร่ง แล้วก็ตัดหญ้าตัดต้นไม้ เอ่อ อย่าให้มันชื้น ทำความสะอาดพวกฝาพวกถ้วยปลูกทุกครั้งที่เรา เอ่อ นำมาใช้ แต่ผมพูดดูเหมือนคือเนาะ รอบเนี้ยผมใช้น้ำ น้ำเก่าปลูกครับ วันนี้มีมด เนี่ยผมใช้น้ำเก่าปลูกรอบนี้ รอบนี้เลยนะครับเนี่ยวันที่หนึ่งสิงหาเพราะว่ามันไม่ได้เป็นราใบจุด แต่ถ้ามันเป็นราใบจุด ไม่ควรใช้ซ้ำนะครับเปลี่ยนถุงดำเลยแล้วก็ทำความสะอาดให้มันดีที่สุดไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นราใบจุดได้ง่าย ผมปลูกสี่วันครั้งครับ ขายที่ไหน อันนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปผมก็จะรู้ว่าผมทำคลิปไปเมื่อวันก่อนนี่ฮะขายผักสลัดผมก็พาไปขายเออผมดูว่าผมขายที่ไหนแบบไหน ก็ทำคลิปให้ดู เพราะว่ามาตรฐานของผักไม่ใช่อยู่ที่ร้านค้ากำหนดเรามันอยู่ที่เรากำหนดตัวเราเองต่างหากว่า มาตรฐานของเราอยู่แบบไหนยังไง ส่วนคู่แข่งก็ไม่ต้องไปสนใจเขาครับ ผมไม่เล่นที่ราคาผมเน้นที่คุณภาพสุดท้ายผมขายได้ตลอดถ้าเล่นที่ราคามันจะมีช่วงที่ผักสวยผักไม่สวย ผักโตผักไม่โตมันอาจจะเจ็บตัวได้ครับเพราะว่าที่ผมเรียนมาเนี่ย การแข่งขันเรื่องราคาจะเจ็บตัวทั้งสองฝ่าย ผมก็จะไม่สนใจว่าใครจะเล่นราคาแบบไหนอันนี้ก็แทรกนิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับไม่ใช่ว่าต้องซื้อของผมปุ๋ยผมเมล็ดพันธุ์ที่ผมใช้ถึงจะถามได้ก็ปรึกษากันได้ครับ เอาไปปรับใช้เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้เสริมหรืออาจจะเป็นรายได้หลักในวันข้างหน้าได้ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยเที่ยงสวนใช้อยู่ก็ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปครับก็แอดไลน์มาถามมาคุยได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ